แกรกเขาให้นะคะ นั่นไง
กระปุก
นั่นไง
อ้าวแบบนี้2ตัวแล้วอย่าบอกเราที่ปาพูดเมื่อกี้นะ
เอาก็เดี๋ยวให้ไงให้ไงเอ้ย
โอ้
เกือบนอนปากป่องแล้วเชียว
โอเค แบบนี้นะ
ขาซ้ายเข้าป่องได้นะควักมันออกมาก่อน ลงนิดนึงขวาทีนึง
อ่ะ
ขาซ้ายเข้าป่องไม่เป็นไรควักมันออกมาก่อน อะไรคะสีหน้ามองแบบ
กระดุกกระดิกดุกดิกดุกดิกค่ะ ตอนนี้ลุ้นนะคะสองคิดว่า3 เหรียญค่ะ
3เหรียญนะคะเหรียญนี้ก็มาแล้วค่ะถ้ามาดี
ค่ะ แต่ถ้าไม่ไปล่ะคะ
ๆไม่ไปก็ไปเหรียญหน้าค่ะ
มีแรงโน้มถ่วง
มันอยู่ที่เดิมนะคะ
ตูดใหญ่มีแรงโน้มถ่วงค่ะ
แบบนี้
คีบเอียงไปทางซ้ายดีกว่าหมายถึงว่าให้ขาเบี่ยงไปทางซ้าย
นี้
ให้เข้าหัวไปก่อนนะคะ โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรงัดหัวงัดหัว
เอ้า เกิน3แล้วค่ะ แบบนี้ อ้าว
อ้าวไปตัวนะคะ
มันถลายอ่ะ
อ่ะ
ม้ามันอยู่ที่เดิมอ่ะ
นี่มันล่อเป้าชัดๆนะคะ
เขาติดกาว
ล่ อเป้ามากเลยนะคะ
ไม่ค่อยอยากกลับบ้านด้วย
ดื้อนะคะดื้อ
ดู
เตะตู้เลยค่ะ
ป้า
อ่ะอย่างนี้ก็จบเลยค่ะ
จบ
อ้าว
ป้านี่
อันนี้
มันเกิดอะไรขึ้นปะเนี่ย เฮ้ย
ยังไงยังไง
ขออีกเหรียญนึง
ลองยกมือไหว้มาหน่อยสิกลับบ้านด้วยกันเถอะ
แบบ
มาเดี๋ยวแม่ไหว้ให้ กลับบ้านด้วย อ้าว
ใกล้เคียงขึ้นเยอะเลยนะคะ
เห็นไหมป้าเห็นไหมหูกับเชือกมันลงมานิดหน่อยแล้ว
งัดตูดงัดตูด
นี่ถ้าคุณนายไหว้อีกทีสงสัยมันกลับด้วยเนี่ย
งัดตูด
ไม่มาแล้วงับหัวเนี่ยพ่อแม่บอกให้งับตูด
เอาเหรอ แม่ไม่ต้องแล้ว
แม่บอกให้ ลูกบอกให้แม่ เงียบ
อ๋อให้แม่เงียบๆต้องให้ป้าเจอไหมไม่ได้หรอกอะไรอย่างงี้
แบบนี้นะป้า
สงสัยจะวืดแล้วเหรียญนี้ อ้าว
อ้าวเฮ้ย
เมื่อกี้ป้าพูดขนาดพูดเล่นๆเลยเนี่ย
ยังไงผมก็ศักดิ์สิทธิ์กว่า
ค่ะทำบุญมาดี
บอกไม่ได้ได้ทุกที
ทำบุญมาดี น่ารักอีกแล้วนะคะ
กระต่ายนะคะกระต่าย
กระต่าย
ป้า
ค่ะ
ตัวนี้
อะไรคะเอาอีกตัวนะคะ
เผื่อแม่ได้อีก
นั่นแหละนั่นแหละ แรกก็ให้ติดหูติดหูจบแล้วติดหู
เนี่ย
อ่ะยังได้อยู่นะคะยังได้อยู่
เหลือ2เหรียญ
เหลือ2เหรียญแสดงว่าตอนนี้เหลือเหรียญเดียว
เหลือสอง
เหรียญนี้แล้วเหลือ2เหรียญ
ใช่
อ๋อ เออ
อ่ะ
ลงนิดนึง ลงแบบแตะๆค่ะ ลงแบบไม่รู้จะลงทำไมอะไรเงี้ยติดหูอีกแล้วค่ะ
โอ้ย ไปตู้อื่นก็ได้
เป็ดนะครับเป็ด นี่เป็ด อันนี้เป็ดอะไรคะ
อันนี้เหรอคะ เป็ดยังไม่ตื่นอ่ะ เป็ดหลับอยู่
แกร็บมาเขาสวยนะคะเขาสวยมาก แม่ แม่ ใจร้ายนะคะเจอตู้ปฏิเสธ
เจิมเลยดิ
เมื่อกี้นี่คีบเหลี่ยมอย่างสวยเลยนะคะตู้ปฏิเสธ
ป้า
ป้าเจิมค่ะ
ตู้ไม่ได้เหลี่ยมไม่ขาไม่ได้แล้วจบแล้ว
ฮะ ไม่ได้ก็เล่นๆไปเถอะค่ะได้มาแล้วต้นหนึ่งเมื่อกี้
ไม่เป็นไรตัวหนึ่งละ คุ้มแล้วค่ะ
เกมค่ะเกมวันนี้เกมค่ะ
อ๋อนี่เกมนะคะ
เกมค่ะเกม
รวมกับเมื่อเช้าก็เป็น4ตัวนะคะอ๋อ
อ่า